สวัสดีครับผมวันนี้บ่าวเฒ่ารายงานตัวครับหายไปเมินครับผมค่อยว่างช่วงนี้ว่างนะครับวันนี้จะเสนอเมนูนี้ครับนี่ ตาวเป้า เดี๋ยวเอามาพัดครับนี่มาคั่วเป้าใส่จิ้นหมูครับผมมาดูเครื่องปรุงกันครับวันนี้อย่างผมนะวันนี้ว่างครับก็เลยมาอาทิตย์ครับไป ครับแรกครับเครื่องปรุงครับมีจิ้นหมูนะครับนี่มันหมูผมเอาแบ่งไว้นี่เดี๋ยวจืดเอาน้ำมัน มีพริกหนุ่มครับ หอมแดง นี่หอมเตรียมครับเดี๋ยวเอามาเจียวเตี๋ยวครับอันดับแรกเลยมาเรียกกันเลยก็คือเอามันหมูไปจืดก่อนครับเอาน้ำมันมันก่อนครับแล้วแรกเอาน้ำมันใส่ไปน้อยเดียวครับแล้วเอามันหมูเข้าไปจืดครับเอาจืดเอาน้ำมันมัน จืดคั่วไปเลยให้มันออกครับ นะครับจืดน้ำมันมันให้ดีได้ละ ได้ไปครับกระเทียมหอมเทียมหอมขาวใส่ไปเลย คั่วเลยหอมพัดน้ำมันนะครับมันหอมเลยครับ หอมเทียมมันเริ่มหอมแล้วใส่หอมแดงไปเลย คั่วเลย นี่แหละหอมแดงหอมได้ทีแล้วก็พริกใส่เลย คั่วพริกเลยครับพริกหอมเลย นี่คั่วพริกหอมหอมมันเลยครับ เอาละหอมได้ทีแล้วเอาชิ้นหมูครับใส่เลยหมูสามชั้นก็ได้หมูอย่างก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับนะ ใส่เลยคนเลย คนเลย นี่เป็นตาวเป้านะครับมันพอดีมันเหลือนะเหลือต้มไว้ละอันนี้มันต้มซุปด้วยนะครับเนี่ยหวานหวานครับเนี่ย เนี่ยครับเดี๋ยวรอนี่มันได้ตีแล้วเราใส่หวานขนาดครับนี่ โอ้น้ำหมูเริ่มสุกแล้วครับเอาละตาวเป้าของเราที่เตรียมไว้ใส่เลยตั้ม คลุกเข้าครับคน คนเลย เครื่องปรุงครับซีอิ๊วขาวครับใส่เข้าไป ใส่ไปตามมันหนึ่งจ้อน ซอสหอยนางรมครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำมันหอยใส่ไป ประมาณ1ปากครับ รสดีนิดหน่อยครับผงชูรสนิดหน่อยครับ เอาคนเข้ากันนะครับ ความลองแรงเพื่อความลองแรงน้ำเปล่าสักเกินถ้วยครับใส่เข้าไป ตักแซบตรงนี้โกนครับเตรียมมือเรามันสุกครับจริงๆนี่มันสุกแล้วนะฮะ เพราะว่าเขาต้มมาแล้วแต่นี่ผมเหมือนกับเขามาอุ่นมันได้เอาเราให้น้ำเดือดน้ำสุกครับเดี๋ยวก็ใช้ได้ครับแล้วจิ้มพอครับ เอาละครับเดือดแล้วสุกแล้วจิ้มพอจานยัง หวานเหมาะครับ ใส่อัน ซีอิ๊วขาวหน่อยครับสักหนึ่งจ้อน เอาละ ไปก็ต้นหอมผักชีครับใส่ไปเลยปึ๊บ คน เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดเหยาเปล่าเป้าครับ แกงก็ล่ำผัดก็หวานครับหวานหวานครับนี่เราเยี่ยมดูครับผัดเต่าเป้านะครับเนี่ยใส่จิ้นหมูครับผมปิดไฟเลยบ๊อบ นี่แหละครับผมแทนแทนแทนโฉมหน้าของผัดเต่าเป้าครับน่ากินบ่ครับยั่วๆเลยหน่อยเรามาทำดูครับนี่เนาะใส่จิ้นหมูครับ นี่ครับ เหมาะขนาดหวานจวกกันเนอะนี่นะ นี่ครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนอะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ถ้าว่างนะครับผมสวัสดีครับ